โอเคครับสวัสดีอยู่กับผมนะครับ ROV TV นะครับ แต่ว่าก็เปลี่ยนชื่อช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อช่องอะไรจำไม่ได้นะจะไปดูอีกที วันนี้จะมาเปิดแพ็กเกม Svevn Knights กันนะ เดี๋ยวให้ดูตัวที่ผมมีก่อน <coughs> ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปหลายวันนะครับ เจ็บคออยู่ แล้วก็มียอนฮีด้วย 6 ดาวยอนฮี เราเปิดแพ็กกันดีกว่านะ เดี๋ยว แป๊บนึง เนี่ยช่องเก่าผมก็ Echo TV ไปติดตามกันได้ เปิดแพ็กกันเลย มีอยู่ 1,000 บีเปิดให้หมดเลย เริ่มกันเลย กด เอาไปเลยนะครับ เปิดแพ็กที่ 1กล่องระดับ B เรียบร้อย เปิดใบแรกก่อนเลยครับ ใบแรกครับ แพ็คแรกพูดผิด แพ็คที่ 2เดี๋ยว อัศวินที่มีอยู่เต็ม ตีบวกก่อนนะครับ ตีบวก มาดูกันนะครับ เราจะได้ยอนฮีกันอีกตัวไหม เดี๋ยวไปเปิดกันต่อเลยนะ ผมจะเปิดไม่หมดนะ จะเหลือบี้เอาไว้มั่งเอาไว้ซื้อคอสตูม เปิดแค่2แพ็คพอ เดี๋ยวดูกันจะเปิดกี่แพ็ค ตัวอะไรครับท่านผู้ชม แสงมาแล้วตัวอะไร เม้นบอกกันได้ว่าผมจะให้ตัวอะไร เปิดกันเลย เอสมาทำไม โอ้ มาทำไม แพ็คสุดท้าย หยัดไป โอเค ร้านค้านะ ซื้อคัตตุ้มตัวอะไรดี เด้งดึงเด้งดึง จัดมา โอเค ไว้ถ้ามีบี้เมื่อไหร่จะมาเปิดโชว์กันอีกนะครับ ไปฟาร์มบี้กัน สำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ